แบบที่ 2 ค่ะ คือการวัดผลตามผลลัพธ์ทางธุรกิจค่ะ คือการวัดประเมินผลว่าหลังจากที่เราแก้ปัญหาหรือว่านำเครื่องมือไปแก้ปัญหาในองค์การนั้น สิ่งนี้ค่ะส่งผลลัพธ์อย่างไรในทางธุรกิจนะคะ ซึ่งเครื่องมือที่เราใช้นี้ค่ะ เราเรียกว่า Balance Scorecard ค่ะ หรือ BSC นะคะ ซึ่ง Balance Scorecard เนี้ยค่ะ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยบอกเราว่า ผลลัพธ์ทางธุรกิจของเราส่งผลอย่างไร และมีอย่างไรได้บ้างตามศักยภาพขององค์การค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ด้านนะคะ นักพัฒนาองค์การเองหรือผู้บริหารเองค่ะ จะต้องเข้าใจว่าองค์การควรจะต้องเลือกวัดอย่างไร และมีเป้าหมายอย่างไรค่ะ Balance Scorecard ค่ะ หรือเราเรียกว่า BSC นะคะ คือเขาจะมีการแบ่งเกณฑ์การวัดผลออกเป็น 4 ด้านค่ะ ด้านที่ 1 คือด้านการเงินหรือ Financial Perspective ด้านนี้ค่ะ เขาจะมีดูว่าในองค์การนั้นนะคะ หลังจากที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยค่ะ ทางด้านการเงินเขามีฐานะที่ดีขึ้นไหมนะคะ หรือมีกระแสเงินสดที่ดีขึ้นไหมนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้ผู้บริหารให้ความสนใจมากค่ะ ด้านที่ 2 เป็นด้านลูกค้าค่ะ หรือเราเรียกว่า customer perspective เราจะดูว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยค่ะ ลูกค้ามีความพึงพอใจเรามากขึ้นไหมนะคะ หรือว่าลูกค้ามีความเชื่อมและสัมพันธ์กับเราได้มากน้อยเพียงใดค่ะ ด้านที่ 3 ค่ะ เป็นในด้านของกระบวนการประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ซึ่งด้านนี้นะคะ หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราจะเข้าไปดูว่ากระบวนการทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ process ต่างๆ กระบวนการต่างๆ ได้มีการทำงานเชื่อมโยงกันได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ และด้านที่ 4 ค่ะ เป็นในเรื่องของการเรียนรู้และการเติบโตค่ะ หรือเราเรียกว่า learning and growth perspective ค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะดูว่าหลังจากที่เราเข้าไปดำเนินการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงนั้น เรามีสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นไหม เรามีรายได้หรือว่าสินค้าต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายหรือเปล่า หรือเรามีการเปิดสาขาใหม่เพิ่มขึ้นไหม ซึ่งตรงนี้ค่ะ ผู้บริหารเองก็จะต้องมองให้รอบทิศนะคะ ทั้ง 4 ด้านค่ะ ในด้านประโยชน์ของการใช้ Balance Scorecard นะคะ หรือเราเรียกว่า BSC ค่ะ Balance Scorecard นะคะ จะช่วยให้บริษัทได้ตั้งเป้าหมายและประเมินผลได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ เช่น ปีนี้เราต้องการลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น 20 รายต่อเดือนนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูใน Balance Scorecard ได้ค่ะ และตรวจสอบศักยภาพปัจจุบันว่าใกล้เคียงกับเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนนะคะ ด้านที่ 2 ค่ะ Balance Scorecard จะช่วยให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ หรือเรียกว่า correlation นะคะ กับ KPI ต่างๆ ค่ะ เราจะได้เห็นถึงความเชื่อมโยงนะคะของ KPI และการวัดผลต่างๆ ค่ะ เช่น ถ้ากระบวนการทำงานของเราที่มีประสิทธิภาพนะคะ เราก็จะส่งผลให้ทางด้านลูกค้าของเรามีความพึงพอใจมากขึ้นค่ะ และด้านที่ 3 ค่ะ Balance Scorecard จะช่วยให้เราได้สร้างไอเดียใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ แล้วก็แผนการใหม่ๆ ค่ะ จากการเชื่อมโยงผลลัพธ์ต่างๆนะคะ เราจะสามารถทำให้เราสามารถวางแผนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น ระยะยาว และเราก็จะเกิด Product ใหม่ๆ เกิดขึ้นค่ะ